สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว siamtab ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับเราสองคนในรายการ siamtab รีวิวครับ
ไซแอมแท็บรีวิวครับ
วันนี้ผมก็มาพร้อมกับสมาร์ทโฟนตัวใหม่ล่าสุด
ครับ
ของทางโนเกียที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ กับ Nokia Lumia เก้าสองห้า
Lumia เก้าสองห้า
นะครับ นี่ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันเอง
ใช่ครับ ณวันที่เราอัดอยู่นะ
แต่ ในวันที่เราอัดใช่ครับ
ฮะ
ตัวนี้ก็ผมบอกคร่าวๆว่ามันเป็นรุ่นอัปเกรดของ เก้าสองศูนย์ นะครับผม
ครับ
อัปเกรดยังไงบ้างครับ
ก็จะมีเรื่อง body ที่มันบางลงเบาลง เพราะว่าเอาโมดูล wireless charging ออกไป
อ่า
สอง ก็คือเรื่องของกล้อง
อืม
กล้องก็อัปเกรดจากเดิม คือมีการเพิ่มชิ้นเลนส์ขึ้นมา เพราะว่าอยากให้มันเป็นเลนส์วาย
แล้วก็เพิ่มชิ้นเลนส์มาช่วยให้ภาพดีขึ้นกว่าเดิมป่ะ
อ่า ดีขึ้นครับ ก็คือคมชัดขึ้น รองรับแสงได้มากขึ้น
ครับผม
อ่า
อ่า
อย่าง อย่างที่สามก็คือเรื่องของจอ
อ่า
จอของ เก้าสองศูนย์ จะไม่สู้แดดเท่าตัวนี้ ตัวนี้จะสู้แดดดีกว่า เออ
เห็นรู้สึกว่าเปลี่ยนจากจอ แบบไอ
I ไอพีเอส
พีเอสมาเป็น AMOLED นะครับ
AMOLED ครับ
ซึ่ง clear black เหมือนเดิม สีดำก็คือจะดำเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ก็จะออกดูสีจัดจ้านนะครับ สำหรับรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องนะครับ ก็มาดูเริ่มจากด้านหน้า ตรงนี้ถึงเราจะปิดเครื่องไว้อยู่นะครับ มันก็จะ standby เป็นเวลาขึ้นมานะครับ
ครับ
ตรงนี้ อ่ะเริ่มจากด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงสนทนานะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นกล้องหน้าความละเอียด หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซล ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม Capacitive อ่า ก็จะเป็นปุ่ม Back ปุ่ม Windows นะครับ แล้วก็ปุ่ม Search Search นี่ก็เข้า
Search
Bing Search เหมือนเดิม
ครับ
โอเค ก็หน้าจอก็เป็นกระจก Gorilla Glass นะครับผม กันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี มาเริ่มดูที่ด้านข้างฝั่งนี้ก่อนเลยครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ Volume Rocker นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Power เปิดปิดเครื่องนะครับ
Power
ตรงนี้ Wake Up นั่นเอง ตรงนี้เป็นปุ่ม Camera
Shutter นั่นแหละ
อ่า ปุ่มชัตเตอร์นะ ไว้ถ่ายรูปก็ได้ ไว้เรียกใช้งานกล้องก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียว
ครับ ไม่ว่าจะล็อกจอยังไงก็กดค้างไว้ก็เข้ากล้อง
กด ใช่ครับผม
ครับ
อ่า ถัดมามาดูที่ด้านบนนะครับ
ครับ
ด้านบนตรงนี้ ช่องนี้จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับ เป็นไมโครซิม อ่า ก็ต้องใช้เหล็กดันออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไมโคร ยู เอส บี สำหรับชาร์จ
ครับ
แล้วก็ถ่ายโอน Data ข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นรูไมโครโฟน
สำหรับตัดเสียงรบกวน
ใช่ ขอบ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็เหมือนกัน
เช่นกัน
อ่า เป็นอลูมิเนียม อ่า มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ
ครับ
ฝาหลังตรงนี้จะเป็นพลาสติกอ่า
โพลีคาร์บอเนต
โพลีคาร์บอเนต ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้โนเกีย มีเห็นบอกครับว่าเป็น Pure View ใช้เลนส์ Carl Zeiss
ครับ ครับ
ตัวนี้กล้องมาพร้อมความละเอียด แปดจุดเจ็ดล้านพิกเซลเท่าเดิมนะครับผม
แปดจุดเจ็ดล้านครับ
แล้วก็มีแฟลช
แฟลช
แอล อี ดี สองตัว
ครับ
ส่วนด้านล่างตรงนี้เป็นลำโพงนะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้ ส่วนตรงนี้เหมือนจะไว้ต่อกับไอตัวคลิปที่เป็น
ไอ เคส
เคสใช่ ไว้สำหรับ wireless charging นั่นเอง
ครับ
อ่าครับ และจากที่เห็นก็จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างบางลงมาก
ครับ
น้ำหนักก็เบาลง โดยความบางของเครื่องจะอยู่ที่ แปดจุดห้า มม
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กรัม จากเดิมนี่ เก้าสองศูนย์ หนักอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบ
ห นึ่งร้อยแปดสิบ กรัมถือว่าต่างกัน
ครับ
สี่สิบ กรัมเลยนะ ก็ถือว่าหนักนะครับ
ก็เอาเรื่องนะ
อ่า แล้วก็สำหรับวัสดุที่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นโพลีคาร์บอเนต
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผม ซึ่งผมว่ามันเพิ่มความหรูหราเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ จะบอกว่าเปลี่ยนไปก็ไม่ได้นะ ก็ยังอยู่เนี่ยเนี่ยก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
อืม ใช่ แต่ว่า อ่ะ ถึงมันบางก็จริง จะเห็นว่ากล้องมันจะนูนขึ้นมาหน่อยๆตรงนี้อาจจะแบบเป็นข้อเสียป่ะ
นูนใช่ครับผม ตตรงนี้ผมจะไม่ค่อยชอบ
เออ ผมก็ไม่ค่อยชอบ
เพราะมันเดี๋ยววางแล้วมันจะไป
กลัวมันสไลด์
เลนเป็นรอยอะ
ครับผม แล้วก็ พูดถึงเรื่องอะไรต่อดี เรื่องสเปคไหม
สเปคครับ
สเปคที่เราพูดกันไว้ก็คือมันไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือมันจะมาพร้อมกับ
ใช่ ก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon เอส สี่ Plus
C plus ครับผม
ก็ก็เหมือนเดิมครับ เอส สี่ Plus เหมือนเดิมความเร็วหนึ่งจุดห้า
ก็คือ
กิกะเฮิรตซ์ เหมือนเดิม
Dual Core
Dual Core ครับ
แต่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ก็แค่เปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมมาเป็นแบบเคส ก็คือเป็นรุ่นใหม่ ประหยัดไฟกว่าเดิม
อ่า
แรงกว่าเดิม
ครับผม
ครับ
โดยตัวนี้ก็มาพร้อมแรม หนึ่งกิกเหมือนเดิมอีก
หนึ่งกิก ใช่
สำหรับ อ่า แล้วหน่วยความจำอะครับ ในตัวเครื่อง
ตัวนี้จะเป็น สิบหก กิกครับ
ก็ไม่สามารถเพิ่มได้
ไม่สามารถเพิ่มได้ ก็คนที่ถ่ายรูปเยอะๆหน่อยก็อาจจะมีขัดใจบ้าง
อ่า ครับผม
ฮะ
แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ตัวนี้มีความจุที่ สองพัน มิลลิแอมป์ครับ
ก็ถ้าใช้งานปกติผมว่าก็อยู่ได้
ก็อยู่ได้แต่ถ้าเล่นหนักๆหน่อยก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ
นะครับ ไม่รอดเหมือนกันครับผม แล้วก็มีเรื่องอะไรอีก
เรื่องซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Windows Phone แปด เช่นเดิม
แต่ว่ามีการอัปเดตของทางโนเกียเองเป็น Amber
ใช่ ใช่ครับ Amber อันนี้ไม่เกี่ยวกับ Microsoft ครับ มันเป็นของทาง Nokia
ครับผม
Amber ตัวนี้ก็คือจะมาพร้อมกับตัวที่เขาเรียกว่าเป็น Nokia Smart Camera
นี่ครับ Camera ม่วงๆนี่เลย
เป็นอ่า มันจะเป็นแอปของกล้องตัวหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถเอามาเล่นได้เยอะขึ้นครับ มี Sequence Shot มีแบบ Motion Blur อะไรแบบเต็มไปหมดให้เราได้เล่น
นิยามของมันคร่าวๆนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นก็คือถ่ายก่อนแล้วมาแต่งรูปทีหลังนั่นเอง
อ่า ใช่ครับ
น่าสนใจมากนะครับ อ่า แล้วก็พูดถึงซอฟต์แวร์คร่าวๆที่อยู่ในตัว Windows Phone แปดก็จะมีตั้งแต่
ครับ
ไอ อี สิบ นะครับ Internet Explorer เอาไว้สำหรับท่องเน็ต
ครับ
แล้วก็มี Office อ่า อันนี้เราก็คุ้นเคยกันดี แล้วก็แอปหลักๆของทาง Nokia อย่างพวก Here Map อ่า
Here Map
Here Drive อ่า
Here Drive
ตรงนี้ก็มีมาครบอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เลยอยากจะแบบขอข้ามไปเพราะว่าเรา
มันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะเราพูดมาหลายตัวแล้วฮะ
มันเหมือนกันหมดเลยครับ ทุกรุ่นของ Lumia จะมีหมดนะครับ
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็จะมาเข้าถึงเรื่องกล้องเลยดีกว่า
อ่า
โดยกล้องนะครับ ก็อย่างที่เราบอกไว้เบื้องต้นว่าจะมีการเพิ่มชิ้นเลนส์มาเป็น หก ชิ้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมกันว่ามันมีข้อดียังไงนะครับ อ่า
เหตุผลอย่างแรกเลยก็คือเดิมเนี่ย เลนส์เขาจะเป็นเลนส์ยี่สิบแปดมิล แต่ณตอนนี้เนี่ยเขาต้องการจะทำให้มันเหลือสักยี่สิบหกหรือยี่สิบสี่ประมาณนี้ผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้
ครับผม
แต่คือสิ่งที่ตามมาในเวลาทำเลนส์วายเนี่ย เวลาที่เราเอากล้องเนี่ยไปจ่อวัตถุใกล้ๆ มันก็จะเกิดขอบโค้งอ่ะ distort มานะครับ มันก็เลยต้องทำการเพิ่มชิ้นเลนส์อีกชิ้นหนึ่งเข้าไปเพื่อที่จะแก้ขอบโค้งนั้น
ครับ
แล้วสิ่งที่มันได้ตามมาคือความคมชัด
ครับผม
และอีกอย่างก็คือมันรับแสงได้ดีขึ้น
ถ้านึกถึงภาพคือเราใช้เลนส์วายแล้วเวลาเราถ่ายรูปอะขอบข้างๆมันมันได้ภาพกว้างก็จริงแต่ว่ามันจะภาพมันจะเบี้ยวๆริมๆอ่าใช่
อ่า ใช่นึกถึง The Dog สมัยก่อนน่ะ ที่หน้าหมาจะกลมๆนะอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
อ่า
นะครับ แล้วเราก็จะมาลุยที่จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของเจ้า Lumia เก้าสองห้า ตัวนี้ครับ ก็คือเรื่องกล้องนั่นเอง การเข้ากล้องอย่างที่บอกไว้ก็คือสามารถกดที่ปุ่มนี่เลยนะครับ ปุ่มชัตเตอร์หรือปุ่มคาเมล่าเข้าได้ทันทีเลยปั๊บก็หน้าจอนี้เราก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับผม กดแตะที่หน้าจอก็จะเป็นการถ่ายภาพ ตรงนี้ก็จะมีการ setting นะครับ ก็คือการตั้งค่าภาพถ่าย ตรงนี้ที่การตั้งค่าภาพถ่ายนะครับ ก็จะมีนี่ให้เลือกได้เลือกโหมดว่าจะเป็นแบบระยะใกล้โหมดกลางคืนอะไรอย่างนี้ ได้หมดเลยหรือตรงนี้ปรับค่า ไอ เอส โอ พออัปเดตเป็น Amber ได้ถึง สามพันสองร้อย เลยนะครับผม ไอ เอส โอ เอาไว้สามารถถ่ายภาพในที่มืดได้ดีขึ้นครับ ต่อมาค่ารับแสงนะครับผมก็คือค่า F นั่นเอง อันนี้เราก็ปรับได้ แต่ถ้าใครไม่ใช่มือโปรก็ปรับเป็นปกติก่อนดีกว่า หลายอย่างเลยมีความสมดุลของแสงอะไรพวกนี้
ก็คือ white balance นั่นแหละครับ
ใช่แล้วอ่ะเมื่อกี้ยังไม่หมด มีอะไรอัตราส่วนของภาพเราอยากให้ภาพออกมาเป็นแบบ สี่ต่อสาม หรือที่ หกต่อเก้า ก็เลือกได้ อันนี้ก็จะเป็นไฟช่วยโฟกัสนะครับ ก็ใช้ไฟแฟลชนั่นเองอ่าดูต่อก็คือการตั้งค่าวิดีโอ นี้ก็วิดีโอเราสามารถบันทึกได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ Full เอช ดี เลยนะครับผม นี่ก็เปิดโฟกัสได้ โฟกัสต่อเนื่อง หรือโฟกัสค้างไว้นั่นเองนะครับ มี white balance อ่า นี่คือปกตินะครับ ตรงนี้ก็เลือกถ่ายวิดีโอ เปลี่ยนเป็นกล้องหน้า และนี่คือไฮไลท์ที่เรากำลังจะเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนฟีเจอร์เสริมของกล้องนะครับ จะมีทั้งพวก คาเมล่า สามหกศูนย์ แกรมมีนะครับ ไว้ถ่ายกล้องหน้า ภาพเป็นนิตยสาร นี่สามารถชูอะไรหลายอย่าง ทีเด็ดก็คือ Nokia Smart Camera นั่นเอง ที่ผมบอกว่ามันเป็นการถ่ายก่อน แล้วเอามาแต่งรูปทีหลังนะครับ นี่หน้า interface ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ จะมีการตั้งค่านะครับ ต่างๆ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูแล้วกันว่าใน Smart Camera มีอะไรบ้าง ภาพที่ถ่ายจาก Smart Camera เวลาเราดูรูปมันจะมีบอกนะครับ อันนี้แล้วก็ผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ นี่ผมถ่ายไว้นานแล้ว นี่ เราก็กดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ อ่า ก็จะมีให้เลือกภาพที่ดีที่สุดนะครับผม ก็คือ best shot ที่เมื่อกี้เราถ่ายไว้ พอเราก็กดเข้าไปทีนึงปุ๊บ ก็จะเลือกได้นะครับ แป๊บ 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 นี่สมมติเราชอบภาพนี้แล้วก็กดภาพนี้แล้วก็เซฟได้เลย อ่า ก็เรียบร้อยครับ จะกดแชร์ก็ นี่ได้เลยฮะ อ่า ถ้าไม่พอใจแล้วก็สามารถเลือกใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็มาดูอันที่สองคือภาพเคลื่อนไหวหรือ sequence shot อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะจับภาพได้เยอะแยะมากมายมหาศาล การปรับแต่งของเราก็คือเราสามารถติ๊กออกนะครับว่าจะเอาตัวไหนออกไป นี่ นี่ครับ อะไรประมาณนั้น แล้วเราแถมว่าเรายังสามารถทำให้เฟดได้ด้วยนะครับ
เฟด
อ่า ถ้าเราเลือกตัวนี้เด่นตัวอื่นก็จะเฟดจางไป อ่า อะไรประมาณนั้น ต่อมาครับ โฟกัสภาพเคลื่อนไหวก็คือ ภาพที่เคลื่อนไหวจะหยุดนิ่ง ภาพที่หยุดนิ่งจะเคลื่อนไหวนะครับ อย่างเห็นฉากหลังก็จะแบบ
คุณต้องบอกว่าวัตถุที่เคลื่อนไหวจะหยุดนิ่งส่วนวัตถุที่นิ่งจะเคลื่อนไหว
เบลอไปเลย อ่า ก็ประมาณนั้นนะครับ อย่างนี้คนที่กระโดดอยู่ก็หยุดนิ่ง อ่า แต่ภาพพื้นหลัง background กับ วิ่งเคลื่อนไหวอยู่
ก็คือ motion blur
ใช่ครับผม ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับว่าเอาแบบต่ำหรือแบบสูงก็คือถ้ายิ่งสูงก็จะยิ่งเบลอ
นะเร็ว
เบลอน้อยเบลอมากนั่นเองครับ
อืมเร็วกับโคตรเร็วเนี่ยฮะ
อ่า ต่อมาอันนี้เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้าภาพนี้ใช้ไม่ได้สิ มันต้อง
อ๋อเหมือนกับ
เอาไว้สำหรับเวลา
ถ่ายภาพหมู่อะนะ
ถ่ายภาพหมู่ใช่แล้วคนนึงหลับตาคนนึงไม่ยิ้มอะไรเงี้ย
ถ้าจะแกล้งเพื่อน อ่า
แต่อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า
ไม่มีภาพหมู่
ภาพ ใช่ และอันสุดท้ายนะครับ ลบวัตถุเคลื่อนไหว นี่มาครับ เมื่อกี้ที่ถ่ายถ่ายอยู่หายไปหมดเลย ก็คือสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วก็ตัดออกไปได้เลย
ครับ
นะครับผม นี่ครับ แล้วเพิ่มกลับเข้ามาไอ้นี่อยู่ไอ้นี่หายไปก็โอเคไอ้นี่เพิ่มมาไม่เอาไอ้คนนี้ ก็เรียบร้อย ก็เซฟได้เลยครับ อ่าครับ พูดถึงเรื่องกล้องมาเยอะ เดี๋ยวก็สุดท้ายนี้ก็คงจะให้ดูเพื่อนๆดูภาพและวิดีโอจากกล้องของเจ้า Lumia เก้าสองห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆที่ผมลองถ่ายนะครับ
ฮะ
ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีเลยฮะ ลองดูตัวอย่างภาพดีกว่า
Yeah. 어느덧 시간은 새벽 두 시 이미 꺼놓은 네 전화기처럼 우리들의 사이 믿음 따윈 이미 꺼주셨겠지 뭐. 떠들어봤자 너는 뭐 잘 넘어가겠지 하겠지. 말해 뭐해 더는 진저리 나 그만 goodbye.
ทดสอบการถ่ายวิดีโอด้วย Lumia เก้าสองห้า นะครับ นี่กำลังเดินอยู่เลย
슬프잖아 너 때문에 힘들잖아.
ก็ มาดูในเรื่องสีสันของหน้าจอกันบ้างนะครับ อันนี้เรื่องความเร็วความไหลลื่นก็ไม่มีข้อกังขาอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าสเปคมันก็ถือว่าโอเคสำหรับ Windows Phone แล้ว Dual Core เพียงพอนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าเว็บเบราว์เซอร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ให้ดูสีสันนะครับ การซูมเข้าซูมออกแบบ ถือว่า เนียนเลยล่ะ นะ smooth ดีนะครับ ลองโหลดดู เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบหน้าจอกันบ้างนะครับ โดยการ เปิดวิดีโอให้ดูเลย นี่เป็น เอ็ม วี ของ โฟร์ Minutes นะครับ ดูทั้งภาพและเสียงไปในตัวเลยนะครับ เรื่องเสียงนะครับ ลำโพงอย่างที่บอกอยู่นี้ วางแนบไปมันก็จะยังดังอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีตุ่มขึ้นมาเล็กๆนี่นะครับ ลองดูดีกว่า อันนี้เป็นภาพวิดีโอความละเอียดแบบ Full เอช ดี เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองเลื่อนดูนะครับ
อืม
ก็ยัง
มีแอบกระตุกเล็กน้อย
ดูชัดนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณว่า
ผม
แสดงภาพเป็นไงบ้าง
ภาพอะแจ่มมาก นี่แค่จอ เอช ดี นะเนี่ย แต่ว่าเสียงเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับแบบธรรมดานิดนึง แต่ว่าถ้าเสียบผ่านหูฟังแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ เพราะเขามีระบบ Dolby มาให้ด้วย
อ๋อครับผม
อ่า
โอเคครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็มาสรุปกันดีกว่าว่าเก้าสองห้า
ครับ
ตัวนี้น่าสนใจไหม
ครับ
สำหรับผมนะ มือถือเรือธงรุ่นใหม่ของโนเกียตัวเนี้ยที่เปิดราคามาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
ครับ
อันนี้เป็นราคาเปิดตัวณตอนนี้นะครับผม
ครับ
ถือว่าเปิดราคามาไม่แพงมาก
ถูกด้วย
ใช่ เพราะตอนที่ เก้าสองศูนย์ เปิดมายัง สองหมื่นหนึ่งพัน เลย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ใช่ครับ
ด้วย
ใช่
คนยังแห่กันซื้อ แต่ว่าสำหรับผมตัวเนี้ย จะมีดีเรื่องของดีไซน์แบบใหม่
บางเบา
ใช่ ซึ่งตรงนี้ถือว่าแก้ไขข้อบกพร่องของ เก้าสองศูนย์ ที่ผมคิดว่ามันคือเรื่องน้ำหนัก
ครับ
ครับ ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีเลย สวยงามหรูหรา แต่ผมคิดว่าความจุที่ให้มา สิบหก กิกเนี่ยมันดูน้อยเกินไปหรือเปล่าสำหรับมือถือที่ต้องใช้ถ่ายรูปเยอะๆ
ครับ ครับ
อาจจะแบบต้องถ่ายแล้วฝากลงสกายไดรฟ์อันนี้ก็ทำได้ก็จริง แต่ว่าถ้ามีเยอะกว่ามันก็อุ่นใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ แล้วคุณนะครับ
ถ้าเป็นผมเหรอ
เลือกตัวไหน
ถ้าจะถ้าจะซื้อขอไปยืนดูในช็อปก่อนสักพักนึงอ่ะ
อืม
ถ้าลองถ่ายลองเล่นทุกอย่างเลยนะ ใช้เวลาให้เต็มที่ ถ้าคิดว่า เก้าสองศูนย์ ยังดีอยู่ ก็ซื้อ เก้าสองศูนย์ เพราะมันถูก
ครับ
แต่ถ้าคิดว่าชอบภาพจากตัวเนี้ย ซื้อไปเลย
ใช่
เพราะราคามันไม่ได้แรง
ก็คือ ไม่ฉีกกันมาก แต่ว่า
ใช่ครับ
ไม่ฉีกกันมากคือหมายถึงเรื่องคุณภาพภาพถ่ายนะครับ
ใช่ครับสเปคก็ไม่ได้ต่างกันมาก
แต่ว่าเห็นผล
อะไรก็ไม่ต่าง
ยิ่งเรื่องสเปคนี่ยิ่งไม่ต่างกัน โอ้โห
ใช่
ผมเลยยิ่งลังเลเลยว่าเอาอะไรดี เก้าสองศูนย์ หรือ เก้าสองห้า
มันแทงกั๊กอ่ะ
แทงกั๊กใช่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความสวย ผมว่าตัวนี้
ใช่
กินขาดครับ แม้จะกล้องนูนขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ
ขัดตานิดนึง
แต่ถ้าพูดจริงๆถ้าจะซื้ออะครับ ผมว่าซื้อตัวนี้
มันใหม่กว่าใช่ไหม
ใช่ มันใหม่กว่าบางเบา
ตัวนั้นไม่รู้ราคาจะร่วงเท่าไหร่
ใช่ครับ
ครับ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันอาทิตย์หน้าจะมีอะไรมาอีกนะ
ครับ ก็อาจจะเป็น Optimus G หรือเปล่า
จีอะไร
G Pro ด้วย
โอเค
เอ๊ะ หรือจะมีของเล่นดี
<laughs> ไม่รู้ครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า
เออแล้วแต่ลมณ์ <laughs> โอเค
โอเคครับก็ลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
눈물이 흘러 슬픈 노래만 들어. 나 정말 초라해. 네 맘대로 해. Hey boy, hey boy, 거기 물 물 좋아요. 어쩜 그리 내 생각은 안 해요. Hey boy, hey boy, 노는 게 그리 좋아요. 기다리는 사람 걱정도 안 되나요. 거기 물 좋아 물 좋아 그렇게 좋아. 두고 봐 두고 봐 후회할걸.